ตอนนี้ก็ หั่นเสร็จเรียบร้อยครับผม เนื้อแดดเดียวนะครับ2กิโล เดี๋ยวไปดูวิธีการหมักกันเลยครับ วันนี้แจกสูตร เนื้อแดดเดียวครับผมลุงแอ๊กทำขายอยู่เป็นประจำนะครับ ลูกค้า ทานแล้วก็ติดใจกลับมาสั่งอีกครับผม ไปดูว่าลุงแอ๊กจะหมักยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดู เครื่องปรุงกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผม เนื้อแดดเดียวนะครับ สูตรภัตตาคารสูตรร้านอาหารนะครับ ลุงแอ๊กจะปรุงแบบหวานๆเค็มๆนะครับ ไม่ใช่เนื้อแบบบ้านเราอีสานนะครับ ที่ใส่แต่เค็มอย่างเดียวนะครับ แต่บางท่านที่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ก็บอกลุงแอ๊กได้นะครับลุงแอ๊กก็ไม่ใส่ให้ครับผม นี่ครับก็จะมีกระเทียมนะครับ กระเทียมปั่นครับผม มีเมล็ดผักชีครับ มีซอสหอยนางรมนะครับ ซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวก็ได้นะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลแล้วก็ชูรสครับผม เดี๋ยวไปลงมือหมักกันเลยครับ หมู2กิโลนี่ว่าลุงแอ๊กจะตวงยังไงครับ ต่อ1กิโลใช้ปริมาณอัตราส่วนเครื่องปรุงอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มาเลยครับ นี่ครับเมล็ดผักชีที่เราปั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปครับผม อันนี้เนื้อ2กิโลนะครับ กะพอประมาณนะครับ ใส่มากก็หอมมากนะครับ เมล็ดผักชีนี่ไม่มีปัญหาครับ ไม่ต้องตวงนะครับ ใส่ลงไปประมาณนี้ครับ2กิโล เสร็จแล้วนี่ครับผมกระเทียมที่เราปั่นไว้นะครับ ก็กะเอา อันนี้ลุงแอ๊กปั่นเผื่อหมูแดดด้วยนะครับ หมูแดดอีก5โลนะครับ วันนี้ลุงแอ๊กทำออเดอร์หลายอย่างครับผม นี่ครับ แล้วก็กะเอา กระเทียมกับเมล็ดผักชีไม่มีปัญหาครับผม ใส่ลงไป เสร็จแล้วครับผม ของแซ่บของนัวใส่สักหน่อยนะครับ ไม่ใส่มันก็บ่แซ่บนะครับเด้อ นอกจากว่าลูกค้าเขาสั่งว่าไม่ใส่ชูรสลุงแอ๊กก็จะไม่ใส่ให้นะครับ เล็กน้อยครับ พอประมาณนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำตาลนะครับ บอกเลยนะครับ น้ำตาลนี่ต้องตวงครับ พวกเครื่องปรุงนี่ น้ำตาลใช้นะครับ ตักขึ้นมาแบบนี้นะครับ ช้อนแบบนี้นะครับผม เต็มๆเลย ใช้2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลนะครับ นี่ครับ2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลครับผม อันนี้เนื้อ2โลนะครับ1กิโลไปแล้ว2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลนะครับ2ช้อน ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ รสชาติจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผม น้ำมันหอยนะครับ แล้วแต่จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ น้ำมันหอยไม่ต้องตวงนะครับ กะเอาครับผม2โลก็ประมาณนี้ครับผม ทำให้ข้นให้เหนียวให้รสชาติเข้มข้นนะครับ น้ำมันหอย เสร็จแล้วครับผมซีอิ๊วขาวครับ ตวงใช้กระบวยแบบนี้นะครับ กระบวยมาตรฐานนะครับผม ซีอิ๊วขาวนี่ใช้2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ1กระบวย ตวงเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ2กระบวย เท่ากับน้ำตาลครับผมนี่ครับ2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ ตวงไป1กิโลแล้วครับผมอันนี้เนื้อ2กิโลแล้วก็ตวงอีกครั้งหนึ่ง 1 2สรุปแล้วก็2กระบวยครึ่ง ต่อ1กิโลครับผม เสร็จแล้วครับผมต่อไปนะครับ ซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวครับผมใช้1กระบวยครึ่งนะครับต่อ1กิโลนะครับ1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ ประมาณนี้อันนี้เนื้อ2โลเราก็ต้องตวงอีกทีนึง1โลตวงเสร็จแล้วครับผมอันนี้โลที่2นะครับ1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลครับผม อัตราส่วนตามนี้เลยนะครับรับรองว่ารสชาติออกมาเป๊ะๆครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับผมก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับเครื่องปรุงต่างๆครับผมที่เราใส่ไป โอ้ยเนื้อสดมากครับผมลุงแอ๊กนี่ไปตลาดตั้งแต่ตี 4เลยนะครับ จะได้ของสดมาครับผม นี่ครับคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็หมักทิ้งแค่5นาทีถึง10นาทีแค่นั้นนะครับ ลุงแอ๊กไม่หมักข้ามคืนนะครับหมักแค่แป๊บเดียวแล้วก็นำออกตากได้เลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้โหลุงเอ็กชิมรสชาติดูแล้วเป๊ะเลยพี่น้องตวงตาม ที่ลุงเอ็กบอกเลยนะครับ นี่ครับเนื้อแดดเดียวแจกสูตรฟรีๆครับผมสูตรภัตตาคารร้านอาหารนะครับ ถ้าอย่างบ้านเรานี่เขาไม่ใส่หวานนะครับ ที่บ้านเราก็เอิ้นสิ้นหลอดละพี่น้องแต่อันนี้มันจะเป็นเนื้อแดดเดียว แบบภัตตาคารครับมันออกเค็มๆหวานๆหอมเมล็ดผักชีนะครับ หมักไว้สัก5นาทีถึง10นาทีครับผมเดี๋ยวนำออกตากเลยครับผม มาตากกันเลยครับผม นี่ครับก็จะมาตากแบบนี้นะครับนี่ครับ ตากเพราะมันมานะครับเดี๋ยวลุงเอ็กก็จะทำการแพ็คนะครับใส่ถุงซีลสุญญากาศส่งลูกค้าครับผม นู่นครับออเดอร์ไม่ใช่น้อยครับผม เยอะแยะเลยนะครับ นี่ยังขาดปลาช่อนนะครับแล้วก็หมูแดดอีก5 กิโลครึ่งนะครับวันนี้โอ้โหขอบคุณออเดอร์ปังๆนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ปนีตากไปก่อนครับผม เดี๋ยวไปรอดูตอนแพ็คใส่ถุงส่งลูกค้านะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บครับผมทอดให้ลูกค้าเหมือนกันครับผม น่าจะได้แล้วครับผม ดูครับ ตอนทอดนะติดกระทะไม่สวยนะครับเพราะว่าลุงแอ๊กหมักซอสครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเหนียว น้ำตาลด้วยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าทอดออกมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ คนละอย่างเลยสีสันนะครับ เสร็จแล้วก็พักน้ำมันสักนิดนึงครับผมดูสีสันพี่น้องโอ้ยข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมาแบบเนี้ย สุดท้ายก็เทพัก ลงถาดก่อนนะครับเดี๋ยวจัดส่งลูกค้านะครับอันนี้ครึ่งโลนะครับพี่น้องมันจะแซ่บบ่ รับประกันว่ารสชาติเจ้มจนอีกแล้วครับท่าน อันนี้อีกครึ่งโลนะครับ เห็นไหมครับ กระทะดำน้ำมันก็จะดำหน่อยนะครับเป็นแต่เราใช้น้ำมันใหม่นะทอดนะครับแต่ว่ามันอย่างว่าครับมันเป็นซอสครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่เวลาทอดออกมาแล้วครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับสวยงามครับผม เสร็จแล้วก็พักลงจานครับผมอันนี้อีกครึ่งโลนะครับ โอ้ยหนักหนาเลยครึ่งโลพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้ที่ลูกค้าให้ทอดนะครับแบบทอดนะครับบริการทอดฟรีครับผม นี่เนื้อครึ่งโลครับจานละครึ่งโลครับผม อันนี้ก็ครึ่งโลครับผม อันนี้จะเป็นหมูแดดโลนึงครับผมนี่โลนึงนะครับอันนี้จะจานครึ่งโล ครึ่งโลครับผม นี่ครับปลาดุกก็ทอดได้นะครับทอดส่งลูกค้าครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับผม อันนี้ครึ่งโลนะครับเนื้อครึ่งโลนะครับลุงแอ๊กขายอยู่ที่190 บาทครับผมครึ่งโลถ้าโลนึงก็380นะครับ อันนี้ก็ครึ่งโลครับผม ส่วนหมูแดดนี่ครึ่งโลครับผมนักหนาเลยขายอยู่ที่140 บาทนะครับ ถ้าโลนึงนี่ครับอันนี้โลนึงขายอยู่ที่280 บาทครับผม ทำสดๆใหม่ๆทำวันต่อวันนะครับไม่มีตกค้างครับผมทำเช้าส่งบ่ายครับผม ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับฝากช่องน้อยๆด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
นี่นะ